หลานอยู่ด้วยกันนะครับ
ตอนนี้รถพร้อมแล้ว
ครับ
นี่คือเพลงประกอบงานวิจัยนะคะ เรามีเพลงประกอบงานวิจัยนะคะซึ่งขับร้องโดยนะคะขับร้องโดยท่านณัฐเอกศรีสุขพรชัยค่ะท่านประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บอกเลยว่าเสียงวันนี้มี
ได้ฟังไหมคะเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังค่ะได้ฟังนี่ไง
อะไรอร่อยคะ อร่อยมากกุ้งจ่อมใช่ไหมกุ้งจ่อมผัด
อ้าวเดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลนะคะอาจารย์อุ้มกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะคะว่าเพลงนะคะเชิญค่ะ
ชื่ออันครับ ครับ เพลงเมื่อกี้นี้ คือจริงๆแล้วฟังไปด้วยแล้วก็ทำแบบสอบถามด้วยนะครับแล้วก็มองจอด้วย
ครับวันนี้ก็ ถึงเวลาเลิกงามยามดีเนาะครับเนาะ ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจ เป็นสิ่งที่เป็น
พุทธไปปากใดเดชะฟุงมานธรรมดานฟันดี ฟุงคดีจังให้เดชะใหญ่ฝูงเขนอย่าได้เป็นอันตรายจากทิ้งทุกนายยิ่งเงี้ยนตนใจกะก้นเดือดร้อน
แมนละค่ะอาจารย์กับถูกขอพรได้ คุณแม่คำปนนะคะแล้วก็มีคุณแม่สมควรคุณแม่เรามีความเชี่ยวชาญและมีความชำนาญในการ แต่งเพลงกันตรึมนะคะแล้วก็ พอไหมคะ เดี๋ยวกันตึมอย่าเฝ้าด้วยค่ะเดี๋ยวสิมืน ด้วยค่ะมีน้ำอยู่ด้วยค่ะสักครู่นะคะ
วันนี้พักที่บ้านสเตย์ โฮมสเตย์บ้านโคกเมืองนะคะ ก็ที่พักแบบนี้นะ มีแอร์ด้วยค่ะ บ้านโคกเมืองนะ บรรยากาศก็ เจ้าบ้านต้อนรับดีมากนะคะ ที่นอนก็สะอาดสะอ้านนะคะ ห้องน้ำโอเค
นะครับแล้วก็ 11นะครับนางลำไยนะครับเนาะ ออกจากเฮียนจากเฮาแนมบ่เห็นเฮาบ่ฮู้ นะครับว่าสิอยู่กับผู้ใดว่าสิมาจากไสนะครับ ครับ
เรากำลังปั่นจักรยาน
แล้วเวลามันขึ้นมาเนี่ย พอมันโตขึ้นเราต้องเปลี่ยนกระถางใช่ไหมฮะ
ถ้าผมเปลี่ยนครับผมตามเราเปลี่ยนพอมันแน่นๆกระถางเราก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนให้มันตามหน้ากัน